วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยา นายแพทย์เอกชัย คำลือ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพะเยา นำคณะผู้บริหารและบุคลากรเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยา ร่วมกิจกรรมปลูกผักสวนครัว สร้างความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มาดำเนินการต่อยอดและขยายผล สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารภายใต้แนวคิดผู้นำพาทำ ปลูกผักกินได้วิถีพอเพียง โดยได้ร่วมปลูกผักสวนครัว อาทิ เช่น พริกขี้หนู ผักชี ต้นหอมผักสลัด มะเขือเปราะผักบุ้ง เป็นต้น แบ่งออกเป็น เจ็ด แปลงตามผู้บริหารที่กำกับดูแลกลุ่มงาน โดยเน้นปลูกพืชที่บริโภคเป็นประจำ พืชท้องถิ่น และสมุนไพรพื้นบ้าน เพื่อเป็นตัวอย่างให้บุคลากรในการดำเนินการปลูกผักไว้รับประทานเองภายในครัวเรือน และเป็นแนวทางให้กับประชาชนนำไปปฏิบัติ พร้อมทั้งเสริมสร้างความสามัคคี และความร่วมแรงร่วมใจของบุคลากรภายในองค์กร